สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย เป็นหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว3นอย วันที่9เดือน3ปี68นะครับผม เมื่อวานนี้เนาะ นะเมื่อวานนี้นะไม่มาทุกคนนะไม่มาเลย3ฮานอยเมื่อวานนี้ผมไม่2นะไม่มี2มาซักหน่อยเลย เข้าแล้วก็หลุด เข้าแล้วก็หลุดนะไม่เข้าต่อเนื่อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะ ไม่มีมาเลย ไม่มี2มาเลย เลขวินนะครับเลขวินเมื่อวานนี้ใครเอาไปเล่นบน ใครเอาไปเล่นล่างนะครับนะเอาไปจับล่างนะ เอาไปจับล่างนี้ได้2ฮานอยนะก็จะเป็นพิเศษนะ พิเศษ07964 64นะ6มา4มานะใครเอาไปจับล่างนะบนไม่มาเลย ฮานอยปกติ6 8 9 6 3 8 9นะ89 89นะ63ไม่มาทุกคน ฮานอย VIP 53085 85นะ85นะเป็นตัวเน้นเนาะเป็นตัวที่ผมหมายไว้ให้นะ85นะ8มา5มา บนไม่มา บนมาแค่หน่อยเดียวเป็นนอยปกตินะ ใครเอาไปเล่นบนเมื่อวานนี้ได้แค่นอยเดียวเป็นปกติ ใครเอาไปจับล่างได้2ฮานอยเป็นพิเศษกับ VIP เดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม เมื่อวานนี้หลุดวันนี้ขอให้มาเนาะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียว3นอยนะครับผม วันนี้ก็ผมคิดว่านี่แหละต้องมาย้อนหลังแน่นอนทุกคนนะ ต้องมาย้อนหลังแน่นอน2ตัวเดิมนี่แหละนะก็จะมี27 25 28 29 27 25 28 29 2 6 2 4 2 0ดีกว่า กัน24แล้วก็23ไม่มีแต่21กับ2กับ22 ตัวนี้นะครับ2 7 2 5 2 7 2 5 2 6แล้วก็20นะครับผม รอบที่เนี่ยนะครับ ขอเน้นปกติกับ VIP 2 ฮานอยนี้ เหมือนเดิม วันนี้ขอให้มี2มาแล้วกันเนาะ เมื่อวานนี้ไม่มาวันนี้ก็ขอให้มา จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว ต่อไปมาดูเลขวินนะครับผมใครเล่นแบบหวังผลนะ หวังผลเลยนี่ผมว่า เลขวินน่าจะดีกว่านะ เลขวินน่าจะดีกว่าน่าจะเข้าดีกว่า เลขวินวันนี้เอา4นอยเนาะวันนี้เอาเฉพาะกิจมาด้วย เฉพาะกิจลอง ดูก็จะมี5 3 8 1 2 6 9 5 8 3 5 3 8 1 2 6 9ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษนะครับก็จะมี2 3 7 2 3 7 0 4 5 6 2 3 7 0 4 5 6ต่อไป ก็จะเป็นปกติ นะครับก็จะมี2 3 5 7 8 9 6ไม่ดีกว่าเอา0 2 3 5 7 8 9 0นะ2 3 5 7 8 9 0 4น้อยเนาะต่อไปก็จะเป็น VIP นะ VIP วันนี้ก็จะมี2 3 7 2 3 7 5 9 4 8 2 3 7 5 9 4แล้วก็8นะ ลองดูนะครับว่า4นอยวันนี้นะจะมาไหม เดี๋ยวผมจะหมายตัวเด่นๆให้นะครับตัวเด่นๆเลยก็จะมี ฮานอยเฉพาะกิจแล้วก็จะมี5นะ53 538ฮานอยพิเศษก็จะมี2 3 7ฮานอยปกติก็จะมี2 5 7 VIP 257 เหมือนกัน นะนี่แหละทุกคน เห็นไหม วิธีการเล่นนะครับก็คือนำเอาตัวเลขทั้ง7ตัวนี้ มาจับวินกันนะครับก็จะได้ทั้งหมด42หางนะ42หางนี่เอาไปเล่น เอาไปเลือกเล่นนะครับบนหรือว่าล่างเท่านั้นนะครับผมนะ ถ้าถูกใจบนก็เล่นบนมาเลยนะถ้าถูกใจล่างก็ล่างมาเลยครับผมนะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ42หางเวลาเข้าก็ได้ก็95เนาะ เข้านี่ก็ได้กำไรอยู่นะก็ถือว่าโอเคนะ ทำแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ หวังผลเลยครับผมนะหวังผลเลยนะไม่ต้องแบบตามทีละหน่อยนะ ตามแบบ สูตรเม็ดเดียวนะน้อยนี่ไม่เข้าแล้วก็ทบไปนะ อันนี้คือแบบหวังผลเลยนะ แบบนี้นะ ก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ